จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแดริลที่เดินทางออกจากคอมมอนเวลแต่แล้วจู่ๆครับตัวเองนั้นไปเกยตื้นอยู่ที่ฝรั่งเศสและที่แห่งนั้นเองครับแดริลก็ได้รับภารกิจให้ช่วยคุ้มกันเด็กชายคนหนึ่งไปส่งยังที่ปลอดภัยซึ่งตัวของเด็กชายครับก็อาจจะมีความสำคัญต่ออนาคตของมนุษยชาติสวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง AMC อย่าง The Walking Dead Daryl Dixon กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่ในตอนนี้กลางมหาสมุทรครับชายคนหนึ่งลอยมาพร้อมกับเรือไม้ซึ่งชายคนนั้นก็คือแดริลที่เดินทางออกมาจากคอมมอนเวลหลังจากที่รอดชีวิตมาได้แดริลพยายามหาน้ำสะอาดดื่มเพื่อที่ประทังชีวิตแต่แล้วครับแผ่นดินที่เขายืนในตอนนั้นมันกลับไม่ใช่ทวีปอเมริกาที่เขานั้นเกิดมาด้วยซ้ำที่นี่ครับคือทวีปยุโรปในประเทศฝรั่งเศสแดริลเข้าไปสำรวจในเรือลำหนึ่งเพื่อหาอาหารและน้ำดื่มครับที่พอจะประทังชีวิตของเขาไปได้ก่อนที่เขาจะเจอเข้ากับเทปบันทึกเสียงอันหนึ่งในเทปบันทึกเสียงนั้นเป็นเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งครับที่เดินทางมาถึงที่นี่และหวังว่าจะมีที่ปลอดภัยให้กับเขาระหว่างเดินทางนั้นเขาก็สูญเสียภรรยาไปแดริลนั่งฟังเทปนั้นจนถึงกลางดึกครับในวันต่อมาเขาจึงเอาแผนที่มากางดูเพื่อที่ดูว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนก่อนที่จากไปแดริลก็ทำการบันทึกเสียงเอาไว้ครับว่าตัวของเขานั้นมีชื่อว่า Daryl Dixon มาจากคอมมอนเวลในอเมริกาในตอนนี้ครับเขากำลังออกตามหาบางอย่างเผื่อว่าจะไม่รอดกลับไปเทปนี้ครับจะเป็นหลักฐานว่าเขาทำดีที่สุดแล้วและพยายามถึงที่สุดแล้วหลังจากที่ได้อาวุธมาแล้วแดริลก็เดินเท้าต่อครับเพื่อมุ่งหน้าไปตามแผนที่ซึ่งที่ที่เขาไปนั้นก็รกร้างไปหมดแล้วไม่มีแม้กระทั่งผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นเลย เขาเดินทางมาถึงยังเมืองเมืองหนึ่งครับซึ่งที่นั่นก็ถูกปล่อยร้างเอาไว้แต่ถ้าว่าที่นั่นครับไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเขาซอมบี้ครับมันค่อยๆตรงเข้ามาหาชายต่างถิ่นแดริลได้เห็นว่าตอนนี้ที่นี่มีซอมบี้เต็มไปหมดเขาจึงใช้อาวุธที่ได้มานั้นฆ่าซอมบี้ทิ้งไปซึ่งซอมบี้บางตัวครับก็ปนเปื้อนสารเคมีถ้าถูกตัวมันแล้วก็กรดจากเคมีครับก็จะกัดกินเนื้อเข้าไปจนกระทั่งมันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งครับเข้ามาจับแขนของแดริลทำให้ตัวของแดริลครับได้รับบาดแผลไปด้วยแดริลที่เห็นท่าว่าจะไม่ดีจึงใช้อาวุธจัดการฆ่าซอมบี้ไปจนหมดแต่ทว่าในตอนนี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยหลังจากนั้นแดริลก็เดินทางต่อเขาพยายามล้างแผลให้สะอาดครับไม่ให้มันติดเชื้อไปมากกว่านี้ ซึ่งระหว่างทางเขาก็พบว่าบนยอดเขานั้นมีแม่ชีกำลังมองมาที่เขาอยู่แดริลที่ไม่ได้สนใจครับจึงเดินทางต่อและพบเข้ากับกระดาษที่แม่ชีนั้นแปะเอาไว้ หลังจากนั้นเขาก็เดินทางมาถึงยังเขตเมืองครับ ก่อนที่จะพบเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งครับ ที่กำลังขนน้ำอยู่ ชายอเมริกันจึงเข้าไปทักทาย หญิงสาวคนนั้นครับ จึงทักทายเป็นภาษาฝรั่งเศสกลับมา แต่ทว่าแดริลก็ไม่เข้าใจ เขาจึงพูดภาษาอังกฤษสวนกลับไป พร้อมกับบอกว่าผมไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดทำให้หญิงสาวรู้ทันทีว่าชายปริศนาคนนี้ครับมาจากอเมริกา เธอจึงชักชวนให้แดริลมาแลกเปลี่ยนของกันครับ พร้อมกับบอกว่าปู่ของฉันเจ็บขาน่ะ เดินไม่ค่อยจะได้ ตอนนี้ครับ เธอต้องการกล่องปฐมพยาบาล และเธอจะแลกกับแอปเปิลที่มีอยู่ หญิงสาวฝรั่งเศสจึงแนะนำตัวว่าตัวเธอนั้นมีชื่อว่ามารีเบล และปู่ของเธอครับก็มีชื่อว่ากิโยม มารีจึงชักชวนให้แดริลร่วมเดินทางไปกับพวกเธอ เพื่อเดินทางไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย กิโยมจึงเล่าว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ประเทศนายกับประเทศฉันก็ยังร่วมกันเป็นมิตรสหายเลย แต่ทว่าแดริลก็ไม่ได้สนใจครับ เขาพยายามเก็บของต่อเพื่อที่ออกไปจากที่นี่ และในขณะเดียวกันนั่นเอง เสียงรถก็ดังขึ้น ตอนนี้ครับมีชายสองคนขับรถมาทางพวกเขา ก่อนที่จะบอกให้มารีกับกิโยมส่งอาหารมาให้กับพวกเขา พร้อมกับสั่งให้ชายต่างแดนครับนั่งลง ก่อนที่แดริลจะทำการจัดการเก็บชายคนหนึ่งไปครับทำให้ชายอีกคนครับยิงแสกหน้าจนกระสุนเข้าไปโดนกับแดริล และในจังหวะที่มันกำลังจะทำการฆ่าแดริล มารีจึงเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี เธอทำการสังหารชายดังกล่าวครับด้วยตนเองแดริลที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้เขาต้องการกระเป๋ายาของเขา แต่ทว่ากีโยมที่แกล้งตาบอดครับ ก็ได้เข้ามาฟาดแดริลจนแน่นิ่งไป และในขณะที่ได้ของแดริลไปจนหมดแล้ว มารีก็ได้ทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณ ก่อนที่ศพพวกนั้นจะกลายร่าง แต่ทว่าไม่นานนัก แดริลก็ถูกช่วยเอาไว้จากแม่ชีที่อยู่บนเขานั้น แดริลได้รับความช่วยเหลือครับ โดยที่กลุ่มของแม่ชีนั้นได้ทำการรักษาแผลของแดริลก่อนที่ฟื้นขึ้นมา แม่ชีคนที่เจอบนเขาครับ ก็ได้เข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม ฉันมีชื่อว่าอิซาเบล แดริลก็ตอบไปว่า ตอนนี้แขนของผมมันเยินไปหมดแล้ว อิซาเบลก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็ใช้ยาป้องกันแผลกัดกินเนื้อให้กับตัวของแดริลไปแล้ว พร้อมกับเรียกกลุ่มซอมบี้ว่าบูแลนและเล่าให้ฟังว่าสถานที่แห่งนี้ครับเป็นชุมชนแม่ชีขนาดเล็ก หลังจากที่ผ่านมา 12 ปีแล้ว พวกเธอก็อาศัยอยู่ที่นี่ โดยการทำนาทำสวนเพื่อเอาตัวรอด ก่อนที่ถามแดริลกลับไปว่าคุณมาจากอเมริกาที่คอมมอนเวลใช่ไหม พอดีว่าฉันได้ยินในเทป อิซาเบลก็ถามว่าคุณมาที่นี่ได้ยังไง แดริลที่ไม่รู้จะตอบยังไง เขาก็บอกว่าแค่เลือกผิดชีวิตก็เปลี่ยน พร้อมกับบอกให้เรียกเขาสั้นๆว่าแดริลก็ได้หลังจากที่แม่ชีจากไป แดริลก็มองผ่านไปยังหน้าต่างด้านนอกครับ ก็เห็นว่าที่นี่นั้นมีแต่ผู้หญิง มีเพียงแค่เด็กชายคนเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็ลงไปแช่ในอ่างน้ำจนกระทั่งเผลอหลับไป จนฝันถึงเรื่องราวที่ผ่านมาครับ ที่เขานั้นถูกโยนลงทะเล แดริลสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อิซาเบลนั้นเอายามาให้กับเขาพร้อมกับบอกให้แดริลนั้นไปลองสูดอากาศข้างนอกดูบ้างแดริลที่ทายาเสร็จก็ตามเธอไปอิซาเบลก็บอกว่าที่นี่มีแต่เหล่าซิสเตอร์ห้ามผู้ชายเข้ามาเดริลจึงถามว่าที่นี่มีเด็กชายด้วยอย่างนั้นเหรอเพราะว่าเขานั้นเห็นอยู่ด้านนอกอิซาเบลก็บอกว่าเด็กชายคนนั้นมีชื่อว่าโลล็อกที่เติบโตที่นี่เขาเป็นเด็กกำพร้าระหว่างที่เดินชมเดริลก็เห็นว่าในนี้ครับมันมีห้องเก็บอาวุธโบราณอีกด้วยและข้างๆนั้นก็เป็นห้องทำงานของหลวงพ่อชองที่มีวิทยุสื่อสารอยู่ครับเดริลจึงขอใช้วิทยุเครื่องนั้นเพื่อติดต่อกลับไปยังคอมมอนเวลแต่ทว่าอิซาเบลก็รับปากว่าจะให้ใช้ก็ต่อเมื่อชายแปลกหน้าคนนี้ครับหายดีแล้วอิซาเบลที่พูดภาษาอังกฤษเก่งก็เพราะว่าพ่อแม่ของเธอนั้นเคยเป็นแพทย์อาสาเดินทางไปทั่วโลกครับทำให้เธอนั้นพูดภาษาอื่นๆได้ หลังจากนั้นเธอก็พาแดริลไปนั่งกินอาหารที่พวกแม่ชีเตรียมเอาไว้ให้ ซึ่งพวกแม่ชีก็เชื่อว่าชายปริศนาคนนี้ครับน่าจะเป็นคนที่ถูกพยากรณ์เอาไว้ว่าจะเป็นผู้พิทักษ์เดริลเมื่อได้อาหารมาแล้วเขาจึงทานไปสำรวจบริเวณรอบๆไปด้วยจนกระทั่งพบว่าตัวเด็กชายครับก็ได้เข้ามาคุยกับเขาและเด็กชายคนนี้ครับก็คือโลลองที่แม่ชีนั้นเคยเล่าให้ฟังโลลองจึงยื่นรูบิกให้กับแดริลได้ลองเดริลก็บอกว่าเรื่องพันนี้ฉันไม่เก่งหรอกนะโลลองก็เล่าให้ฟังอีกว่าตัวเขานั้นเก่งมากในเรื่องความรู้ต่างๆทางคณิตศาสตร์ภูมิศาสตร์ที่หลวงพ่อชองนั้นได้สอนให้ท่านสอนทุกอย่างให้กับผมและตัวของเขาครับก็เชื่อว่ามนุษย์นั้นสามารถฟื้นฟูให้กลับมามีจำนวนเท่ากับโลกก่อนล่มสลายนั้นจะต้องใช้เวลาประมาณ7ชั่วอายุคนก่อนที่เขาจะขอตัวไปเรียนกับหลวงพ่อชอง ทางด้านของมาลีกับกีโยมทั้งสองครับกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยแต่ทว่าระหว่างทางนั้นรถยนต์ปริศนาก็ขับตามพวกเขามาพร้อมกับถามว่าพ่อจะเห็นชายสองคนมาทางนี้บ้างหรือเปล่าคนที่แต่งตัวเหมือนกับพวกเราทั้งสองครับจึงปฏิเสธแต่ทว่ากอดงชายหัวหน้ากลุ่มก็ฟาดไม้ไปที่กีโยมพร้อมกับถามอีกครั้งว่าเห็นชายสองคนนั่นบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเขาจะมีรางวัลให้มารีจึงรีบตอบไปว่าเราถูกชายอเมริกันปล้นแต่แล้วชายสองคนนั้นก็ช่วยเราเอาไว้พวกเราหนีออกมาก่อนเลยไม่เห็นอะไรเมื่อได้เบาะแสมาแล้วครับกอดงจึงทำการฆ่ากีโยมและให้มารีนั้นพาพวกเขาไปยังที่เกิดเหตุ ตัดภาพมาที่แดริลเขาพยายามที่จะงัดห้องสื่อสารก่อนที่เขาจะพบว่าที่นี่ครับมีซอมบี้อยู่แดริลจึงรีบเข้าไปช่วยโลลองโลลองก็บอกว่านั่นคือหลวงพ่อชองเราภาวนาให้แกนั้นฟื้นกลับมาและอีกไม่นานแน่ๆหลวงพ่อก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาเป็นคน อิซาเบลจึงเข้ามาบอกให้โลลองไปที่สวน เมื่อแดริลเห็นแบบนั้นครับก็บอกว่าเขาจะต้องไปจากที่นี่ เพราะว่าที่นี่มันแปลกๆ อิซาเบลก็บอกความจริงไปว่าจริงๆแล้วพวกเราคิดว่าคุณก็คือผู้ส่งสารที่จะพาโลลองนั้นไปยังที่ปลอดภัย เพราะว่าพวกเราเชื่อว่าตัวของเด็กชายโลลองนั้นจะเป็นพระเจ้าองค์ต่อไปที่จะฟื้นฟูมนุษยชาติ เขาวาดภาพนี้ขึ้นมาก่อนที่คุณจะมาที่นี่ แต่ทว่าแดริลก็ไม่สนใจครับที่รับภารกิจจากแม่ชี แดริลจึงขอให้อิซาเบลเปิดวิทยุสื่อสารให้กับเขา เพื่อที่เขาจะได้ติดต่อกับพรรคพวก อิซาเบลก็บอกความจริงไปว่าจริงๆ แล้ววิทยุสื่อสารนั้นมันพังไปแล้ว ฉันพยายามหาของมาซ่อมอยู่ แต่มีอีกทางหนึ่ง มันมีท่าเรืออยู่ทางเหนือ ที่นั่นอาจจะมีของที่พอใช้ได้ หรือว่าจะช่วยคุณกลับบ้านได้ ที่นั่นครับมีชื่อว่าเลอฮาฟ เธอได้ข่าวว่ามีเรือเข้าออกอยู่เป็นประจำ อิซาเบลจึงเสนอว่าระหว่างเดินทางขึ้นเหนือไป ก็พาตัวโลลองไปด้วย พอถึงจุดแวะพักที่มีพันธมิตร เราก็จะหาทางติดต่อผ่านวิทยุสื่อสารได้ แต่ถ้าว่าทางขึ้นเหนือไปนั้นมันอันตรายอย่างมาก แต่ถ้าว่าแดริลก็ไม่สนใจครับ ตัดภาพมาที่มาลีที่พาพวกกอดงมายังที่เกิดเหตุ ซึ่งกอดงนั้นต้องการจะตามหาน้องชายของเขาครับที่มีชื่อว่ามิเชล แต่ทว่าในตอนนั้นกอดงก็พบว่าน้องชายของเขานั้นกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วทำให้กอดงนั้นเสียใจอย่างมาก ก่อนที่ทำการปลดปล่อยวิญญาณของน้องชายไป เขาจึงถามว่าไอ้คนอเมริกันที่ว่านั้นมันคือใคร มาลีก็บอกว่ามันมีชื่อว่า Daryl Dixon ซึ่งที่นั่นครับก็มีกระดาษของแม่ชีตกอยู่ทำให้พวกเขารู้ทันทีว่าไอ้คนอเมริกานั้นจะต้องไปพักที่โบสถ์แน่ๆ โกดงจึงสั่งให้ลูกน้องครับเตรียมพร้อมเพื่อที่พวกเขาจะเดินทางไปที่โบสถ์ ตัดภาพมาที่แดริลเขาตัดสินใจที่เดินทางออกไปจากที่นี่ ก่อนที่จะจากไป โลลองก็ออกมาบอกลาชายอเมริกัน ซึ่งระหว่างที่ออกไปครับแดริลก็เห็นว่ามันมีกองขบวนรถวิ่งผ่านเข้าไป แดริลจึงรู้ได้ทันทีว่ามันจะต้องเกิดเรื่องที่โบสถ์ของแม่ชีแน่ๆ ซึ่งในตอนนี้ครับโกดงกับลูกน้องก็มาถึงยังโบสถ์ของแม่ชีแล้ว เขาเข้ามาถามหาคนอเมริกันที่หลบอยู่ที่นี่ แม่อธิการก็สั่งให้พาโลลองนั้นไปซ่อนตัวครับ อย่าให้พวกนั้นได้เจอเขาเป็นอันขาด เพราะถ้าพวกมันเจอตัวเด็กชายแล้วแล้วก็ พวกมันก็จะจับโลลองนั้นไปทำงานให้กับมัน โกดงกับพรรคพวกครับได้บุกเข้าไปที่นั่น และในตอนนี้ครับเหล่าแม่ชีก็เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับกองทัพของโกดง เมื่อเข้าไปได้แล้วโกดงจึงสั่งให้ลูกน้องครับค้นให้ทั่ว จนกระทั่งพวกเขาก็พบเข้ากับซอมบี้ของบาทหลวงชอง โกดงก็สั่งให้ลูกน้องครับอย่างฟิลิปฆ่าซอมบี้ตัวนี้ไปซะ และในขณะที่กำลังจะฆ่าซอมบี้หลวงพ่อครับ เด็กชายก็ปรากฏตัวขึ้น ก่อนที่แดริลจะเข้ามาช่วยต่อสู้ครับทางด้านของแม่ชี พวกเธอนั้นพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องที่นี่เอาไว้ ทางด้านของโกดงที่ออกตามล่าชายอเมริกัน เขาจึงเข้ามาต่อสู้กับแดริล ในขณะที่กำลังจะฆ่าแดริล อิซาเบลก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ จนสุดท้ายแดริลที่ได้ปืนมาแล้ว เขาพยายามไล่ฆ่าโกดง แต่ทว่ามันก็หนีไปได้ ในตอนนี้ครับภายในโบสถ์นั้นเต็มไปด้วยซากศพของแม่ชี และพรรคพวกของโกดงที่นอนตายเกลื่อนไปทั่วพื้น ส่วนทางด้านของแม่อธิการที่ตอนนี้ครับ เธอถูกยิงจนทนพิษบาดแผลเอาไว้ไม่ไหว ก่อนที่เธอครับจะสิ้นลมหายใจ เธอจึงขอให้แดริลช่วยพาโลรองนั้นไปยังที่ปลอดภัย ต่อมาครับพวกเขาก็ทำการเผาศพของผู้ที่เสียชีวิต และทำพิธีให้กับผู้ที่จากไป เดริลจึงเล่าว่าเขาถูกจับขึ้นมาบนเรือ จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ว่ามาโผล่ที่นี่ได้ยังไง ก่อนที่จะตกลงเพื่อที่ช่วยอิซาเบลและโลรองในการเดินทางขึ้นเหนือครับ ตัดภาพมาที่ท่าเรือในฝรั่งเศส เจเน็ตคนที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มคนพวกนี้ครับ ก็ได้เข้ามาดูแผนการของเธอ ซึ่งตัวเธอนั้นได้นำนักวิทยาศาสตร์มาทดลองกับซอมบี้เพื่อที่จะวิจัยเกี่ยวกับคนตาย ด็อกเตอร์ก็ได้เข้ามารายงานว่า ตอนนี้ครับงานวิจัยของเรานั้นถูกทำลายไปมาก แต่ตัวทดลองบางตัวก็ยังคงใช้งานได้ เจเน็ตจึงถามว่าแล้วใครมันเป็นคนทำ กัปตันก็บอกว่าไอ้คนอเมริกันที่ตกเรือไปแล้ว และมันก็มีชื่อว่า Daryl Dixon เจเน็ตครับจึงสั่งให้ตามล่าตัวแดริลและจัดการกับชายคนนั้นไปซะ และเรื่องราวในตอนที่ 1 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ